สวัสดีครับสอนเลข ดอทคอม นะครับ อ้าวมาดูโจทย์นะครับ เตรียมอุดม ปี สองห้าสามหนึ่ง ครับโจทย์เก่านะครับ ก็ใช้ทักษะหน่อยนะครับ x ลบสองคูณสามลบ ห้าส่วน x ลบสองเท่ากับ สองส่วนสามนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับส่วนสามนะครับส่วนสาม นะครับติดส่วนสามกันนะครับกับติดส่วน x ลบสอง ครับเราจะทำการ คูณนะครับสามไปครั้งแรกแล้วก็คูณ x ลบสองตลอดทั้งสมการไปครั้งที่สองนะครับจะไม่คูณพร้อมพร้อมกันนะครับนะครับเพื่อนบางคนอาจจะตามไม่ทันนะครับงั้นก็ ลองคูณสามตลอดก่อนครับคูณสาม ตลอดนะครับทั้งสมการนะครับ ก็จะเป็นสาม x ลบสองส่วนสามลบ สาม คูณห้าครับส่วน x ลบสอง เท่ากับ สาม คูณ สองส่วนสาม เราจะเห็นว่า สามนะครับตัดทอนกันได้ ตัดทอนกันได้ ส่วนตัวนี้ก็คูณกันได้สิบห้านะครับ แล้วต่อมาก็เขียนไล่ลงมาตามธรรมดานะครับ นี้ตัดไปแล้วหายเหลือแค่ x ลบสอง ครับ ลบด้วยสามคูณห้าเป็น สิบห้าครับแล้วก็ x ลบสองนะครับเป็นตัวส่วน แล้วก็คูณ สามนะครับคูณสองส่วนสามครับเหลือสองเท่านั้น ครับทีนี้แล้วต่อมานะครับคูณด้วย x ลบสอง ทั้งสมการนะครับต่อนะครับ คูณ x ลบสองทั้งสมการครับก็จะได้เป็นนะครับ x ลบสองก็จะคูณเข้าไปบทแรกนะครับกลายเป็น x ลบสองคูณกับ x ลบ สองนะครับลบด้วย x ลบ สองนะครับคูณด้วยสิบห้า แล้วก็ ส่วน x ลบสองนะครับเท่ากับสอง x ลบ สอง จากนะครับ x ลบสองนะครับคูณกระจายเข้าไปทั้งสมการนะครับตัวไหนที่ตัดทอนกันได้แล้วก็ตัวไหนที่คูณกระจายกันได้นะครับเราก็ทำการคูณกระจายนะครับตัวนี้นะครับเราเขียนมาใหม่กลายเป็นในรูปของ x ลบสองเมื่อกำลังสองนะครับ ตัวนี้นะครับตัดตัดทอนกันไปนะครับตัดทอนกันไป เหลือเพียงสิบห้านะครับ สองนะครับจะเห็นว่าสองนี้นะครับคูณกระจายเข้าไป คูณกระจายเข้าไปนะครับก็จะออกมาเป็น สอง x ลบสี่ ครับตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับกำลังสองสมบูรณ์นะครับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเป็น หน้า กำลังสองลบ สองหน้าคือ x นะครับหลังก็คือ สองนะครับบวกด้วย หลังกำลังสอง นะครับลบสิบห้าเท่ากับ สอง x ลบสี่ล่อลงมาธรรมดานะครับ อ่ะทีนี้นะครับเปิดวงเล็บนะครับเปิดวงเล็บเปิดวงเล็บนะครับไม่เปลี่ยนอะไรนะครับไม่เปลี่ยนอะไร x x กำลังสองลบ สี่ x นะครับตัวนี้คูณกันได้ สี่ x นะครับแล้วก็บวกสี่ลบ สิบห้าเท่ากับ สอง x ลบสี่ โอเคครับย้ายมาไว้ฟากทางด้านซ้ายทั้งหมดนะครับที่ได้เป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ ลบสิบห้า ลบ สอง x บวกสี่เท่ากับศูนย์ นี้นะครับรวมพจน์คล้ายนะครับ x กำลังสองลบสี่เจอลบสองเป็นลบหก x นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดเจอ อ่าลบสิบห้าเหลือลบเจ็ดนะครับ กับศูนย์ทำการแยก factor สองวงเล็บธรรมดา ครับ ได้เป็น x x เจ็ด กับหนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่า มันจะมีตัวประกอบเพียงแค่เจ็ดกับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ทีนี้ด้านขวานะครับเป็นลบเราก็ต้องเลือกนะครับ เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบกับบวกนะครับหรือบวกกับลบนะครับสลับกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับพิจารณาดูนะครับว่า ใกล้คูณใกล้นะครับรวมกับไกลคูณไกลแล้วต้องออกมาได้เป็นพจน์กลาง นะครับ เราเลือกนะครับลบเจ็ดกับบวกหนึ่งครับเห็นไหมครับ ใกล้คูณใกล้ได้ หนึ่ง x นะครับไกลคูณไกลได้ลบเจ็ดนะครับรวมกันบวกหนึ่งนะครับกับลบเจ็ดได้เป็น ลบหกนะครับดังนั้นค่า x ทั้งสองค่าก็ถอดออกมาได้เป็นลบหนึ่ง กับ เจ็ดนะครับเป็นคำตอบ